สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับสำนักวิชาวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง และ เอส เอ็น พี เสนอรายการ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Herb Miracle มหัศจรรย์สมุนไพร รายการที่จะบอกสรรพคุณต่างๆของสมุนไพร ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับสุขภาพที่ดีกับคุณ และสมุนไพรที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือ ปอกระบิดค่ะ ปอกระบิดหรือปอบิด สมุนไพรไทยที่จะออกผลให้เก็บเกี่ยวปีละครั้ง นิยมปลูกในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันตกของไทยมีการนำปอกระบิดมาชงหรือต้มน้ำ แล้วเพิ่มรสชาติโดยการบีบมะนาวและใส่น้ำผึ้ง ซึ่งสามารถดื่มได้ทั้งร้อนและเย็น เพื่อให้รสชาติกลมกล่อม หอมหวาน และชุ่มคอยิ่งขึ้น ส่วนรายละเอียดและสรรพคุณต่างๆ เราไปถามผู้เชี่ยวชาญดีกว่าค่ะ
ค่ะ ปอกะบิดจะมีสรรพคุณเป็นยาสมุนไพร สารสำคัญจะเป็นพวกโพลีฟีนอล ฟลาโวนอยด์ และซาโปนิน จะมีสรรพคุณช่วยลดน้ำตาลในเลือด จึงบรรเทาอาการโรคเบาหวาน ช่วยลดไขมันในเลือด ช่วยยับยั้งการเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ ช่วยต้านอนุมูลอิสระ จึงช่วยลดการอักเสบได้ ปัจจุบันมีการนำเอาปอกะบิดไปเตรียมเป็นยาสมุนไพรที่อยู่ในรูปของแคปซูล นอกจากนั้นยังมีการแปรรูปให้อยู่ในรูปของเครื่องดื่ม ชาชงดื่ม เพื่อบำรุงร่างกายด้วยค่ะ
ส่วนในตอนหน้าจะพบกับสมุนไพรตัวไหนนั้น อย่าลืมติดตามใน Herb Miracle มหัศจรรย์สมุนไพร วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ